คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งยกกองมาถ่ายทำกันไกลถึงประเทศญี่ปุ่นและแน่นอนว่าการมาถ่ายทำกันไกลถึงแดนปลาดิบแบบนี้ ทีมงานทุกคนก็ย่อมจะได้ลิ้มรสอาหารจากแดนปลาดิบ
เริ่มต้นด้วยเติมพลังก่อน
แอะ ไม่ใช่ซูชิ ไม่ใช่ราเมงและไม่ใช่ปลาดิบ แต่มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พี่คะ ไอ้อย่างเงี้ยเมืองไทยก็หากินได้ไหมคะพี่ คุณผู้ชมคะแม้การอยู่ประเทศญี่ปุ่น แอะ แต่ยังอบอุ่นด้วยอาหารที่เราเจอกันบ่อยในช่วงสิ้นเดือนของไทย แต่ในกองถ่ายกองนี้ก็เต็มไปด้วยความสมัครสมานสามัคคี สามัคคีกันถ่ายรูปอย่างเดียว งานการไม่ทำ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่ผู้จัดไป เอ๊ะทุกคนคะ อย่าแปลกใจนะคะถ้าปลายปีจะไม่มีโบนัส